นี่ค่ะ นู่นลิบๆเลยพี่ปาล์ม เราก็ให้ไกด์ท้องถิ่นพาเราเดินป่า <laughs> ธุรกันดารน่าดู แต่ก็เป็นอะไรที่ป้าชอบแบบนี้ <laughs> ให้พี่ไกด์เขานำทางเป็นไกด์ท้องถิ่นนะคะ แล้วเห็นไหม รองเท้าไม่
สวัสดีครับ นี่เราจะตรงตรงไปนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะฮะแล้วจะขึ้นไปบนภูเขา
พาแม่ไปไหน
ไปชนบ้านชนเผ่าพื้นเมืองครับผม บ้านชาวพื้นเมืองครับผม
เหรอ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ไป
ไม่มีไฟฟ้าใช้นะตรงนี้ ที่เห็นสายไฟนะเป็นสายไฟอื่นๆนะครับ
เหรอ โอเค
สวัสดีครับผม เรากำลังจะเดินอยู่ในป่าลึกนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยอะเออ น่ากลัวสุดๆเลยครับ
ใช้ใช้เวลาเดินทางกี่กิโล
ประมาณหกชั่วโมงเต็มๆครับ
ข้างหลังนั้นคืออะไร ทุ่ง
ทุ่งนาเออ เหมือนที่สปันจังหวัดน่านนะแต่นี้
อันนี้คือสวยนะ
เฟี้ยวจัด
เออ
อ้าวเรื่อง
ทุกคนป้าก็มาเดินที่ซาปา พาไกด์ท้องถิ่นมาเดินนะคะเอ้ย
พาเขาหรือเขาพาแม่
<coughs> ไกด์ท้องถิ่นพามาเดิน ชมบรรยากาศชีวิต การใช้ชีวิตของชาวเขาที่นี่นะคะ จริงๆแล้วเป็นทุ่งนาที่สวย บ้านเราอยากจะบอกว่าบ้านเราก็มีใช่ไหม
อืม
เชียงใหม่มี อ่า แต่บรรยากาศที่นี่
อืม
คล้ายๆกับบ้านเรา
อืม
เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่มาม่า
อืม
เจอมาม่าเฉยเลย
อืม
คอนนิจิวะ
อ๋อ ไม่จีวะอะไรเนี่ย
ไฮ
เนี่ยก็ต่อยหน้าเสีย
นี่ ชีวิตของเขาจริงๆเลยค่ะ ทุกคนนี่เขาทำนา
อ๋อ
ทำนาบนยอดเขานะคะ
อ๋อ
อันนี้ชีวิตการทำนา ทำนาจริงๆบนขั้นบันไดนะคะ ไม่มีซ้อมนะคะ ป้ามาเจอเขา เขาทำนาอยู่พอดีเลย นี่ทุกคน ดูค่ะ นี่คือรถไถนาของเขานะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะคันใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ไปค่ะ เราต้องเดินต่อนะคะ ไกด์ท้องถิ่นยืนมองละ ไป You speak ใช่
Yeah. In the dryer, in the no rice, the no water, in no planting the uh, right here.
โอเค
It's to planting the rice. It's the April, it's May.
อืม คือเขาก็แนะนำว่าที่นี่ทำนาแบบนี้ อืม
โยว่าไง
มามา
เข้ามา
เจอแม่
เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ตอนนี้ไกด์ท้องถิ่นพามาที่บ้านเขาแล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวเที่ยงที่นี่ ตามมาเลยค่ะทุกคน อาหารพื้นเมืองที่นี่นะคะ <laughs> เราก็เดินมานี่ถึงแล้วทุกคน เดินข้ามเขามาประมาณสี่ห้าลูก เอาจริงสี่ห้าลูกนะคะ ใช้เวลาเดินสองสามชั่วโมง ที่บ้าน บ้านไกด์ท้องถิ่นวิวดีมาก เป็นชีวิตชนบทจริงๆ